พรีเซนเตอร์ว่าไหน
นี่ก็แกว้นกลวยเนี่ย เอา นี่ก็แกว้นกลวย มันน่ะด้วยเลย ก็จะพลาด
มันอยู่ริม
คุณผู้ชมดูนะคะ ข้างล่างก็จะมีแตงโมด้วยถูกไหมคะพี่มดแตงโมนี่คือแช่เย็นมา
ใช่ครับ แช่เย็นครับ
แล้วก็มีไอติม
ครับ
แต่ไม่เห็นไอติมหาไอติมอยู่ตรงไหนอ๋ออยู่ในปากของเขาเหรอ
ไอติมเหรอครับ
หรือเขาเอาไปแล้ว
ก็คืออาหาร
แสงได้ไหมคะน้องเจน นิดนึงนะคะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าเราออกนอกสถานที่แล้วก็มันจะมีในเรื่องของสัญญาณเนาะนะคะก็แต่ก็เป็นสงวนสัตว์ป่าต่างๆเท่านั้นแต่ว่าไฮไลท์สำคัญของสงขลาสวนสัตว์สงขลาของเราเนี่ยคือการให้นะคะเด็กๆนะคะหรือ
ดี
เห็นมีหนูไหม เราก็มีเอาเห็น
เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อก็เราเลย
พี่สมใจขอบคุณมากค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะทำข่าวออนไลน์ด้วย
ที่เราจัดทำเนี่ยครับเราเรียกว่าไอติม
อ๋อเป็นอ๋อมันแข็งอยู่แล้วเป็นแท่ง
ใช่เป็นอาหารหวานเย็นใช่ครับเป็นแท่งแช่ไอติม
อ๋อที่คุณผู้ชมเห็นสี่เหลี่ยมนะคะที่สี่เหลี่ยมตรงเนี้ยที่เจ้าหมีหมากำลังแคะอยู่เนี่ยนะคะ
แช่แข็งไว้ครับ
เรา ซูมเข้าไปข้างในได้ไหมคะใกล้ๆก็จะมีแตงโมนะ
แตงโมครับแล้วก็ประกอบด้วยน้ำหวานที่เราจะเพิ่มกลิ่นหอม
คะ
เชิญชวนให้กับเจ้าหมีครับ แต่ว่าตรงเนี้ยเรา
ผู้ใหญ่เหรอคะ
สำหรับผู้ใหญ่ครับ
นะคะซึ่งผู้ใหญ่ปกติอะราคาเท่าไหร่
130 บาทครับ
130ถ้าลด50
ก็
เหลือ
65 บาท
65 บาทสำหรับนะคะคุณผู้ชมที่ใช้เครือข่ายมือถือ AIS
ครับ
ลดครึ่งราคา
ราคา
นะ
วัง
มันก็ มันต้องไปธรรมชาติ
ว่าวันนี้นะ
<laughs> แต่ว่านั่นแหละคือเจ๊ง
เราแสดงความรับผิดชอบนี่ไป
ใช่ครับใช่แค่นั้นจบ
พาไปหาหมอเลย
ใช่ใช่
ไปเยี่ยมแล้ว
ใช่
ปอบ
ช่วยเหลือครอบครัว
ปอบ ปอบฟันแล้ว
อืมนั่นแหละ
เจอแล้วครับ
จะบอก
แวบเดียวนี่พี่
มัน
แวบเดียวจริงๆครับซานั้นเราบอกยาครับ
ซัดอะนะ ใช่ซัดอะ
มาแมวแล้วมันหิวเหมือนเลยแต่เราเดี๋ยว
อย่าว่าแต่มา
ลุกลุกลุกเขา
อย่าว่าแต่มาเผื่อนมาเองก็
มาเองนี่ยังแง่งเล่าอยู่
นั่นแหละใช่ครับแต่มันบอกใจมันอะไร
สำหรับกรุ๊ปที่จะเข้ามาขึ้น
อยากกินปู ไม่กลุ่มกินเพิ่ม
ตัวนี้คนละตัวกับวิยดาใช่ไหมคะหรือตัว
นี่ยาล่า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 ยืน
ยาลา
ชมดูนะคะ ถึงแม้เขาจะเขินกล้องบ้างแต่เขาก็ห่วงกล้วยนะคะ ก็ เข้าเข้าออกออกอยู่กำลังคิดว่าเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูพฤติกรรมของเจ้ายะลานะคะหมีหมาของเราอีกสักนิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะ
มะพร้าวโชว์เลย
ลาไลฟ์สดนี้ไป
โชว์จริงด้วย โชว์จริง
นี่นะคะ
นี่
กล้องมากนะคะ ตอนนี้กำลังทำอะไรคะพี่มด
ดูเล็บดูเล็บ
อย่างที่บอกว่าสถานีหมีของเรานะคะ มียาวๆไปในช่วง เมษา
เมษาครับ
เมษานี้ยาวๆไปนะคะ คุณผู้ชมทุกวันหยุด
ชื่ออะไรนี่ที่ปอกมะพร้าวอยู่
เลิกนะคะ
คุณพี่ครับ ชื่ออะไรที่ปอกมะพร้าวอยู่ ชื่อยะลาใช่ไหม ที่มายังไงทำไมเป็นชื่อยะลาครับพี่
น่าจะสันนิษฐาน
อ๋อเพิ่งเคยมาจากยะลา
ลองก็ถามดูนะพูดจะวีมาแล้วฟังรู้เรื่อง
ไก่ย้อย
เราพูดจะวีมันฟังรู้เรื่อง พูดเป็นฟังรู้เรื่อง
มุงมามันเนาะ
แปล
แอะ คุณมาจากไหน
อยู่ในนี่โปกเลยนะ